สวัสดีครับทุกคนแก้วจาก Mobile Photographer นะครับรีวิววันนี้แก้วอยู่กับสมาร์ทโฟนเรือธงสาย Performance ที่มีกล้องถ่ายภาพที่ดีที่สุดในกลุ่มสมาร์ทโฟนประเภทนี้เท่าที่แก้วเคยจับมาตลอดเลยนะ นั่นก็คือ iQOO 12 เครื่องนี้นั่นเองครับ ด้วยความที่วิดีโอรีวิวนี้นะครับจะเป็นรีวิวสุดท้ายของปี 2023 จากทาง Mobile Photographer แล้วนะ แก้วก็เลยถือโอกาสที่จะมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนล่วงหน้ากันเลยนะครับ ขอให้ปีหน้าหรือว่าปี 2024 เนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ แล้วก็ตั้งใจทำอะไรไว้ในปีหน้าเนี่ยขอให้สำเร็จกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ถือโอกาสที่จะมาขอบคุณทุกคนด้วยนะ ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตาม Mobile Photographer มาตลอดนะครับ ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็ไม่มีแก้ววันนี้เหมือนกันนะ สัญญาว่าในปีหน้าแล้วก็ปีถัดๆไปเนี่ยจะทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาให้ดูเสมอเลยนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมารีวิว iQOO 12 ตัวนี้กันแล้วนะครับ แก้วมีโอกาสได้อยู่กับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาประมาณ 1 เดือนเต็มๆเลยนะ ก็คือวันแรกที่เขาแบบเปิดตัวออกมาเนี่ยก็มีโอกาสได้ทดลองใช้งานเลยนะ ก็ขอบคุณทาง iQOO ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่ส่งสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาให้แก้วได้ทดลองใช้งานนะ อยู่กับน้องเข้ามา 1 เดือนเต็มๆเนี่ยในเรื่องของกล้องถ่ายภาพที่ทุกคนพูดว่ามันเกินความจะเป็นแบบสมาร์ทโฟน gaming หรือว่าสมาร์ทโฟนสาย performance ไปแล้วเนี่ยมันจะจริงอย่างที่เขาพูดไหมไปดูรีวิวกันครับ เรามาเริ่มดูงานออกแบบตัวเครื่องของ iQOO 12 เครื่องนี้กันเลยนะครับ ต้องบอกว่าวันแรกที่แก้วได้มีโอกาสเห็นน้องเขาตัวเป็นๆนะ ไม่ใช่ตอนที่มาเปิดตัวในไทยนะครับ แต่ว่าเป็นตอนที่แก้วได้มีโอกาสไปเยี่ยมโรงงาน vivo ที่ประเทศจีนนะ ซึ่งตอนแรกที่หยิบตัวเครื่องขึ้นมาดูเนี่ย พยายามมองหา design element บางอย่างที่จะบ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เป็นสมาร์ทโฟนในสาย performance หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนในสายของการเล่นเกมเนาะ เพราะว่าทุกคนลองดูดิ overall design ของเขาอะมันมีการเปลี่ยน มันมีการปรับลุคใหม่ให้สามารถจะเข้าถึงได้ทุกคนมากขึ้นเนาะ แล้วก็พวกการเลือกวัสดุการจัดวางสิ่งต่างๆเนี่ยดูดีไม่ได้แตกต่างไปจากพวก Premium Flagship หลายๆตัวที่เปิดตัวในปีนี้เลยนะครับ จุดที่แก้วชอบมากที่สุดนะ คือดีไซน์โมดูลกล้อง หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า มันดูแปลกใช่ไหม แต่ว่าคนที่เล่นนาฬิกาแบบแก้วเนี่ย ตอนที่เห็นครั้งแรกนะ นึกถึงแบรนด์นาฬิกาแบรนด์หนึ่งอย่าง Mido นะครับ ในรุ่น Multifort Big Date TV เนาะซึ่งเพิ่งออกไปเมื่อต้นปีนี้เองนะ มันมีความคล้ายกันมากๆ แล้วก็พวกการเล่นตามขอบของตัวโมดูลกล้องเนี่ย ก็ทำออกมาได้ดูสวยงามแล้วก็ปราณีตทีเดียวนะครับ สีตัวเครื่องที่แก้วได้มานะครับ จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Legend White นะ แล้วก็บริเวณมุมขวาล่างของฝาหลังเนี่ย ก็จะมีโลโก้ iQOO อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีของ M Motorsport จากทาง BMW นะครับ วางคู่กันเลยนะ เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็น Premium Partnership ต่อกันนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างเนาะ เฟรมตัวเครื่องของ iQOO 12 เครื่องนี้จะใช้วัสดุที่เป็นอลูมิเนียมนะ การขัดแต่งของเขาเนี่ยจะขัดมาดูมีความ glossy หรือว่ามีความมันเงาเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับ ก็เลยเวลาที่เราใช้งานแบบไม่ใส่เคสเนาะ ถ้าเกิดเรามือเปียกหรือว่าไปเปื้อนอะไรมาเนี่ย เวลามาจับจะขึ้นรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ใดๆก็ตามนะ แก้วชอบลักษณะเฟรมของ iQOO 12 ตัวนี้มาก เพราะว่าเขาเป็นเฟรมแบบแฟลตแบบนี้ทุกคนลองดู เห็นปะแล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 8 มิลลิเมตรปลายๆเท่านั้นนะ พอมันเป็นเฟรมแฟลตแบบนี้ เวลาที่เราจับถือใช้งานในการถ่ายภาพเนี่ยทุกคนลองดูนะ grip มันดีมากๆ เห็นปะมันใช้นิ้วล็อกแค่ 2 นิ้วเนี่ย มันก็จับได้อย่างแน่นหนามากๆแล้วนะครับ อันนี้แก้วชอบเป็นการส่วนตัวเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูด้านล่างตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต USB Type C ช่องใส่ซิม ช่องไมโครโฟน แล้วก็ช่องลำโพงนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีช่องลำโพง ช่องไมโครโฟน แล้วก็ IR Blaster มาให้ด้วยนะ พวกปุ่ม controller ต่างๆ เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power เนาะ แล้วก็ในเรื่องของ build quality ของตัวเครื่องเนี่ย อันนี้แก้วบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ มีความ solid มากๆ แข็งแรงมากๆ นะครับ รวมไปถึงตัวเครื่องเนี่ยยังได้รับการรับรอง IP rating อยู่ที่ IP64 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงของลำโพงคู่ใน iQOO 12 เครื่องนี้กันนะครับ ว่าคุณภาพเสียงของเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ เริ่มกันที่ 50% ก่อนเลยนะ อันนี้คือ 50% นะครับ ต่อไปจะเป็น 100% นะ
You think you've got my number figured out? A motive born in drought and brevity. And if I'm not the soul of your design.
ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของเสียงลำโพงคู่ของ iQOO 12 นะ คือถ้าถามความคิดเห็นของแก้วเนี่ย แก้วรู้สึกว่ารายละเอียดในแต่ละย่านเสียงของเขาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะเสียงเบสแล้วก็เสียงกลางเนี่ยจะได้ยินเสียงค่อนข้างละเอียดมากๆนะ เวลาที่เราฟังเพลงที่มันมีเสียงร้องก็จะได้ยินเสียงร้องที่ชัดเจนนะครับ รวมไปถึงเวลาที่เราไปแบบเล่นเกมดูหนังแอคชั่นที่มันมีเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยเบสมาแบบสะใจมากๆเลยนะ แต่จุดที่แก้วรู้สึกว่าเขายังทำได้แบบอาจจะไม่ได้ดีมากเนาะก็คือในเรื่องของ Sound Stage หรือว่ามิติของตัวเสียงนะครับ ถ้าเกิดเทียบในกลุ่มของสมาร์ทโฟนที่เน้นในเรื่องของ performance เหมือนกันที่ออกในปีนี้นะ แก้วยังรู้สึกว่าลำโพงของ OnePlus 11 ที่แก้วใช้งานอยู่ตอนนี้ยังให้ภาพรวมของเสียงลำโพงคู่ที่ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับทีนี้เราพลิกกันมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ iQOO 12 เครื่องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะ แล้วก็รูปแบบหน้าจอเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าจอแบนนั่นเองนะครับ แผงหน้าจอจะใช้เป็น LTPO AMOLED นะ มีขอบเขตสีอยู่ที่ 1,000 ล้านสี แล้วก็รองรับ HDR10+ ด้วยนะครับ แล้วก็ resolution ของตัวหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5K นะ แล้วก็ refresh rate อันนี้คือจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ refresh rate อยู่ที่ 144 Hz เนาะไม่ว่าจะเอาไปใช้ในการแบบใช้งานทั่วไปเล่นโซเชียลมีเดียไปจนถึงในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแก้วบอกเลยว่าถ้าเกิดใครได้สัมผัส 144 Hz จนชินแล้วเนี่ยต่อให้กลับไป 120 Hz จะแยกความต่างได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยแรกๆจะยังแยกไม่ได้นะครับสำหรับการใช้งานหน้าจอของ iQOO 12 เครื่องนี้นะครับหลังจากอยู่กับแก้วมาเกือบๆจะครบ 1 เดือนเนาะต้องบอกว่ามันเป็นหน้าจอที่เราไว้ใจได้ในทุกสถานการณ์จริงๆนะแล้วก็ให้ประสบการณ์ได้ดีในทุกสถานการณ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานตามปกติทั่วไปเนาะการเลื่อนอ่านฟีดข่าวต่างๆหรือว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยพวกการ touch หรือว่าความ smooth ของหน้าฟีดต่างๆที่เราได้เนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วก็รู้สึกพรีเมียมมากๆด้วยนะครับรวมไปถึงการแสดงผลสีสันต่างๆเวลาที่เราเอาไปดูคอนเทนต์สตรีมมิ่งตามแพลตฟอร์มต่างๆเนาะก็รองรับ resolution สูงสุด Netflix ก็ได้ที่ L1 YouTube ก็ได้ที่ 4K นะครับคอนเทนต์ไหนเป็น HDR เนี่ยก็ support HDR แบบเต็มรูปแบบเลยนะรวมไปถึงยังมีพวกฟีเจอร์เสริมต่างๆนะครับที่เราสามารถจะหยิบมาใช้งานได้ด้วยนะเช่นตัวนี้เดี๋ยวแกเอาให้ดู Visual Enhancement เนาะใครที่ชอบภาพที่มันแบบมีความคมมีสีสันสดๆเนี่ยแก้วแนะนำให้เปิดตัวนี้เอาไว้ตลอดเลยนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่ได้ support ทุกแอปเนาะแล้วก็การเปิดตัว Vision Enhancement เนี่ยมันจะทำให้ตัวเครื่องใช้แบตเตอรี่มากกว่าปกติด้วยนะแล้วก็อันนี้ครับ MEMC and Super Resolution ด้านล่างตรงนี้เนาะเวลาที่เราดูคอนเทนต์ที่ frame rate มันไม่ได้ลื่นมากเนี่ยแต่ว่าหน้าจอของเราเปิด frame rate เยอะๆเอาไว้เนาะมันจะมีการเติม frame rate เข้าไปที่ตัวหน้าจอนะครับดูคอนเทนต์ก็ได้เล่นเกมก็ได้นะมันจะมีการบอกเอาไว้ว่าฟีเจอร์ตัวนี้ support กับแอปอะไรบ้างนะครับอย่างตอนนี้ที่แก้วเปิดเอาไว้เนี่ยก็คือใช้กับ Netflix ได้ใช้กับ YouTube ได้เนาะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่แก้วว่าเขาทำได้เจ๋งมากๆและแก้วก็รู้สึกว่าสเปคที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเกินไปหรือเปล่านะก็คือความสว่างของตัวหน้าจอนะครับ Peak Brightness ของ iQOO 12 ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ 3,000 นิตทุกคนลองดู อันนี้คือหน้าจอมันเป็นสีดำเนาะถ้าสมมุติว่าเราเปิดอะไรก็ตามที่มันเป็นสีขาวเนี่ย เห็นปะทุกคนจะแทบแบบมองไม่เห็นรายละเอียดอะไรแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราปรับแสงหน้าจอลงมาต่ำสุด มันก็จะมืดมากๆเห็นไหม คนที่แบบว่าชอบเล่นมือถือก่อนนอนตอนกลางคืนอะไรแบบนี้แล้วไม่อยากจะให้แสงมันไปทำร้ายดวงตาเนี่ยแก้วบอกเลยว่าหน้าจอตัวนี้ work มากคือคุณภาพหน้าจอเนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากับ vivo X90 Pro เลยก็ว่าได้นะที่แก้วใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับอันเนี้ยเรื่องหน้าจอคือไว้ใจได้เลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดภายนอกตัวเครื่องของ iQOO 12 เครื่องนี้กันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับเราจะมาต่อกันที่สเปคภายในตัวเครื่องกันเลยนะเริ่มกันที่ตัวชิปเซตก่อนเลยนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะเพราะนี่คือสมาร์ทโฟนรุ่นแรกในประเทศไทยนะครับที่ได้ใช้ Snapdragon 8 Gen 3 นะ RAM มีให้ทั้งหมด 16 กิก Storage มีให้ทั้งหมด 512 กิกนะครับ เป็นในรูปแบบ UFS 4.0 นะ ในเรื่องของ Connectivity นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.4 ซึ่ง 2 อันนี้มาดีแล้วนะ เป็นอะไรที่ทันสมัยมากๆเนาะ แต่ว่า USB-C เป็นเวอร์ชัน2.0 อยู่เลยนะครับ จุดนี้ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆนะ แกรู้สึกว่าปลายปีแบบนี้มันควรจะได้สักแบบ USB-C 3.2 แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมรองรับการชาร์จเร็วแบบเสียบสายสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 120 วัตต์นะ แต่ว่าตัวนี้ยังชาร์จไร้สายไม่ได้นะครับ แล้วก็ Operation System ของเขาเนี่ย ก็จะเป็น Android 14 ครอบทับด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน14 นะครับสำหรับ performance ตัวเครื่องในการใช้งานจริงของ iQOO 12 เครื่องนี้นะครับ บอกเลยว่า Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ย ไม่ทำให้แก้วแล้วก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในรูปแบบ daily use ทั่วๆไปเบาๆเนาะ ไปจนถึงการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหนักๆตลอดวันเนี่ย มันเป็นชิปเซตที่แบบเรารู้สึกว่ามัน reliable สูงมากแล้วก็ไว้ใจได้มากๆนะครับ อย่างตัวแก้วเองเนี่ยในปี 2023 นี้ผ่านสมาร์ทโฟนที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ยมาเยอะมากๆนะ เดี๋ยวแก้วหยิบให้ดูว่าแก้วมีอะไรในบ้านบ้างนะครับ ดูอันแรกก่อน นี่เลย Galaxy S23 Ultra อันนี้เครื่องแรก อันต่อไป Oppo Find N3 เครื่องที่ 2 อันต่อไป Galaxy Z Flip 5 อันต่อไปครับ ขาดไม่ได้ OnePlus 11 คือจริงๆยังมีอีกนะ แต่ว่ามันอยู่มุมอื่นเนาะไม่ได้หยิบเอามาวางเอาไว้นะครับ คือถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าตัวเองประทับใจกับการใช้งานพวกสมาร์ทโฟนที่ใช้ Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ย ทั้งประสิทธิภาพในการประมวลผล แล้วก็การจัดการพลังงานการควบคุมความร้อนต่างๆ เนี่ย จะรู้สึกแฮปปี้กับ Snapdragon 8 Gen 3 ขึ้นไปอีกสักประมาณ 50%ได้นะครับ คือความแรงเนี่ย เราคงไม่สามารถจะแยกได้ชัดเจนมาก ยกเว้นแต่ว่าจะเอาพวก benchmark app เนี่ยมาใช้ในการวัดเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของความร้อนแล้วก็การจัดการพลังงานเนี่ย ถ้า Snapdragon 8 Gen 2 มันดี ตัวนี้มันดีมากกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวแก้วเอาให้ดูว่ามีจุดหนึ่งที่รู้สึกแบบเซอร์ไพรส์มากตอนที่เห็นเนาะ มันเป็นวันที่แก้วเอาไปใช้ในการแบบใช้งานทั่วๆไป มีการถ่ายภาพ มีการแบบใช้ในการทำงานอยู่ตลอดวันเลยนะ แก้วเริ่มใช้งานเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 9 โมง ทุกคนลองดู เดี๋ยวแก้วซูมให้ดู เห็นปะ เริ่มใช้งาน 9 โมง แล้วก็ลากยาวเลยจนถึงนี่ 6 โมงเย็นแล้วค่อยชาร์จ Screen on time ทั้งหมดของวันนั้นน่ะ คือประมาณ 6 ชั่วโมง 28 นาทีทุกคนเห็นปะ เนี่ย 6 ชั่วโมง 28 นาที แต่ว่านี่ไม่ใช่แบตเตอรี่หมด นี่แบตลดลงมาเหลือแค่ ต่ำกว่า 50% เท่านั้นเองทุกคนเห็นปะ คือในเรื่องของการจัดการแบตเตอรี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานมันแบบบู๊มากๆเนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่อาจจะอยู่ข้ามวันเลยก็ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมากๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการความร้อนนะครับ iQOO 12 ตัวนี้ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังอีกแล้วนะเพราะว่าต่อให้เราจะใช้งานกล้องนะครับอย่างแก้วเองเนี่ยใช้กล้องเป็นหลักเนาะถ่ายภาพต่อเนื่องถ่ายวิดีโอต่อเนื่องสักประมาณ10นาที15นาทีเนี่ยอุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับก็คือไม่ข้าม40องศานะยิ่งถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับ Dimensity ตัวใหม่ๆนะแก้วบอกเลยว่าห่างกันเกือบประมาณ10องศาเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดของตัวเครื่อง iQOO 12 รวมไปถึงประสบการณ์ในการใช้งานกันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะเราจะมาต่อกันที่ในเรื่องของกล้องถ่ายภาพกันเลยนะครับซึ่งแก้วบอกเลยว่า part เนี้ยเป็น part ที่แก้วเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลยนะไม่คิดว่าสมาร์ทโฟนที่เน้น performance แล้วก็เน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจะมีกล้องถ่ายภาพที่เกินหน้าเกินตาพวก premium flagship ขนาดนี้นะครับไปดูกันเลยครับเรามาเริ่มดูกันที่สเปคของตัวกล้องกันก่อนเลยนะครับชุดกล้องหลังของ iQOO 12 เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะ กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 1.7 นะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์จากทาง OmniVision นะ เป็น OV50H นะครับ กล้องตัวต่อไปก็คือกล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.0 นะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์จากทาง ISOCELL นะ เป็น JN1 นั่นเองนะครับ มี focal length เนี่ยอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรนะ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายก็คือกล้อง Telephoto 3x ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ 2.6 นะครับ ใช้เซ็นเซอร์จากทาง OmniVision เหมือนกัน เป็น OV64B นะ ซึ่งแก้วบอกเลยว่าปีหน้าเนี่ย เราได้เจอเซ็นเซอร์ตัวนี้กันตลอดปีแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ Budget Flagship ไปจนถึง Premium Flagship เลยนะสำหรับลักษณะของภาพที่เราจะได้จากกล้องของ iQOO 12 นะครับ ไม่ว่าจะมาจากกล้องตัวไหนก็ตามนะ เขาจะเน้นในเรื่องของความสำเร็จรูปเป็นหลักนะครับ ก็คือจะมีการ post process ตัวไฟล์ภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ มีการเติม sharpness ให้ภาพดูคมขึ้น มีการ boost สีสันของภาพให้มีความสดมากกว่าปกติ ถึงแม้ว่าจะมี color profile นะครับในรูปแบบ natural เหมือนพวก vivo X Series เลยเนี่ย แต่บอกเลยว่าถ่ายออกมาแล้วนะ สีก็ยังสดอยู่ดีนะครับ ทีนี้ในเรื่องของกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ที่ใช้เซ็นเซอร์ OV50H ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ ในเรื่องของคุณภาพไฟล์เนี่ย ใครที่คาดหวังว่ามันจะต้องดีเทียบเท่ากับ Sony IMX 989 จากพี่ใหญ่ร่วมค่าย อย่าง vivo X100 Pro เนี่ย แก้วอยากให้ทุกคนลดความคาดหวังลงสักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้เทียบจริงๆนะ ในเรื่องของเนื้อไฟล์เนี่ยเอาแบบเห็นภาพเลยเนาะ เซนเซอร์ตัวนี้จะทำได้ดีกว่า Sony IMX 890 นะครับ แต่ว่ายังด้อยกว่า Lightier T808 นะที่อยู่ใน Oppo Find N3 นะครับ ในแง่ของ Dynamic Range นะ แต่ด้วยความที่ OV50H ตัวเนี้ยขนาดของเซ็นเซอร์ของเขาอ่ะมันเป็นรองแค่ IMX 989 เท่านั้นเนาะแล้วก็ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยขนาดเซ็นเซอร์จะใกล้เคียงกับ HPX ใน Galaxy S23 Ultra เลยนะทำให้ในเรื่องของการถ่ายภาพละลายฉากหลังเนี่ยจะทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ bokeh สวยมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่การถ่ายภาพ Portrait กันบ้างนะครับ ใน iQOO 12 ตัวนี้เราสามารถถ่ายภาพ Portrait เนี่ยได้ใน 3 ระยะด้วยกันนะ ก็คือ 1x crop zoom 2x แล้วก็ 3x นะครับ ลักษณะของภาพ Portrait ที่ได้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความคล้ายกับซอฟต์แวร์ของทาง vivo V Series นะครับ ลักษณะในการทำ Beauty เนี่ยแก้วบอกเลยว่าหวานเหมือนกันมากๆนะ แล้วก็จะทำออกมาได้ค่อนข้างเนียนดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัว bokeh ละลายฉากหลังเนี่ยจะเป็น bokeh แบบธรรมดาตามปกตินะ ไม่ได้มีพวก size bokeh เหมือนกับ vivo X Series นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะถ่ายมาแล้ว แล้วมาปรับค่า f-stop ทีหลังได้นะ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่แก้วรู้สึกว่าเขาจะต้องปรับอีกหน่อยนะครับ ก็คือความแม่นยำในการตัดขอบละลายฉากหลังนะ คือถ้าเกิดเป็นฉากหลังที่รายละเอียดไม่เยอะมีความโล่งๆอะไรแบบนี้ก็ตัดได้แม่นยำตามปกตินะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอาตัวแบบไปยืนอยู่กับพวกกำแพงที่มันมีรายละเอียดเยอะๆ หรือว่าไปยืนตามราวเหล็กต่างๆเนี่ย การตัดขอบละลายฉากหลังของเขาอ่ะมันจะยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะ มันยังเจออาการแบบหลุดๆให้เราเห็นได้อยู่บ้างนะครับ จุดนี้ก็ต้องรอปรับกันต่อไปนะทีนี้เรามาต่อกันที่กล้อง telephoto 3x ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล ที่ใช้เซ็นเซอร์ OV64B ตัวนี้กันบ้างนะครับ อันนี้แก้วบอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะ นี่คือกล้องที่แก้วชอบมากที่สุดแล้ว ใน setup กล้องหลังของ iQOO 12 นะครับ เพราะว่ามันมีความคล้ายกับ vivo X100 Pro อยู่นิดนึงนะ จุดที่คล้ายกันก็คือใช้เซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีค่ารูรับแสงที่กว้างพอๆกันด้วยนะทำให้เวลาที่แก้วใช้งานกล้องตัวนี้ ในการถ่ายภาพ landscape ถ่ายภาพอาหาร ถ่ายภาพ portrait หรือว่าจะถ่ายภาพ street ถ่ายภาพสถาปัตยกรรมอะไรแบบนี้ แก้วไว้ใจกล้องตัวนี้ได้ในทุกๆ สภาพแสงเลยนะครับ ให้รายละเอียดที่ดีมากๆนะ รวมไปถึงตัว Dynamic Range เนี่ยก็ทำออกมาได้กว้างดีใช้ได้นะครับ แต่ว่าแก้วแนะนำให้เปิด Auto HDR เอาไว้ตลอดนะ เวลาที่ใช้งานกล้องตัวนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่แก้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ดีขนาดนี้นะครับ ก็คือตัว Auto Exposure แล้วก็ Auto White Balance ของกล้อง telephoto ตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะ การวัดแสงก็วัดได้พอดีนะครับ แล้วก็พวกสีสันต่างๆเนี่ย เวลาเจอสภาพแสงยากๆอ่ะ เขาก็ยังสามารถจะคงสีที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเอาไว้ได้ค่อนข้างดีนะ ขนาดว่าสมาร์ทโฟนบางรุ่นนะครับที่ชูตัวเองว่าเน้นในเรื่องของกล้องเนี่ย บางทียังจูนสีสันในกล้อง telephoto ออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยนะ อันนี้ต้องขอชมทาง iQOO จริงๆนะครับทำจุดนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่เป็นสายถ่ายภาพ macro นะ ถ่ายดอกไม้ ถ่ายแมลง ถ่ายเครื่องประดับ ถ่ายนาฬิกาต่างๆ เนี่ย แก้วบอกเลยว่ากล้อง telephoto 3x ตัวนี้จะทำให้ทุกคนแบบฟินมากๆเลยนะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยที่แก้วได้แบบตัวเครื่องมาเนาะ เปิดตัวเครื่องขึ้นมากดกล้อง telephoto 3x แล้วก็เอามาจ่อนาฬิกาดูอะระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ย บอกเลยว่าใกล้เคียงกับ vivo X100 Pro มากๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ resolution ของเซนเซอร์ในกล้อง telephoto 3x ตัวนี้เนี่ย มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เนาะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ การที่เราจะทำการ crop zoom หรือว่า digital zoom เข้าไปเพิ่มเติมเนี่ย ในระยะสักประมาณ 5x หรือว่า 10x ในการถ่ายภาพ macro นะ แก้วบอกเลยว่าทำได้สบายมากๆนะครับ ใครที่เคยเรียกตัวเองว่าเป็นแบบ King of Telemacro เนี่ย วันนี้ iQOO 12 ไปเคาะประตูถึงหน้าบ้านได้แบบไม่อายแล้วนะ ต้องรีบทิ้งห่างออกไปใหม่แล้วนะครับ แต่ก็ใช่ว่ากล้อง telephoto 3x ตัวนี้มันจะ perfect นะครับ มันยังมี 2 เรื่องที่แก้วรู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นปัญหาต่อการใช้งานนะ เรื่องแรกเลยก็คือเวลาที่เราซูมในระยะที่มากกว่าระยะ optical เข้าไปมากๆเนี่ย ระบบ auto focus ของเขาอะมันจะทำงานค่อนข้างช้านะครับ อันนี้แก้วไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเหมือนกันเนาะ ถ้าซูมสักประมาณแบบ 10x เนี่ยยังโอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกินไปสักประมาณ 20x 30x เนี่ย บางทีการโฟกัสของเขามันจับวัตถุไม่ค่อยได้นะครับ อีกหนึ่งปัญหาในกล้อง telephoto 3x ตัวนี้นะที่แก้วเจอก็คือ เวลาที่เราถ่ายภาพย้อนแสงแบบตรงๆเนี่ย มันจะเจออาการที่เรียกว่า chromatic aberration นะครับ หรือว่าอาการที่แบบ coating ตัวเลนส์หรือว่าการจัดวางชิ้นเลนส์ที่มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ มันจะมีอาการขอบม่วงนะครับโผล่ขึ้นมาตามขอบของ object ต่างๆนะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ถ่ายย้อนแบบตรงๆเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเห็นหรอก แต่ว่าถ้าตอนไหนมีจังหวะที่เราแบบอยากจะซูมดวงอาทิตย์ หรือว่าซูมอะไรบางอย่างที่ต้องถ่ายภาพย้อนแสงเนี่ย เราจะเจอขอบม่วงได้ง่ายมากๆนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่กล้อง Ultra Wide Angle ที่มีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มี focal length อยู่ที่ 15 มิลลิเมตรตัวนี้กันนะครับ ใครที่เคยเห็นหรือว่าเคยอ่านสเปคของตัว vivo X100 Pro ผ่านตามาบ้างเนี่ย น่าจะพอจำกันได้เนาะว่าเซนเซอร์ในกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยใช้ JN1 เหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะว่าใช้ตัวเดียวกันอย่าคิดว่ามันจะดีเหมือนกันนะ เพราะถึงแม้ว่าคุณภาพไฟล์เนี่ยมันจะโอเคนะครับ สีสันก็ทำออกมาได้ดีนะ พวกการวัดแสงการใช้ Auto White Balance ต่างๆเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กับกล้อง telephoto เลยนะครับ แต่ว่ากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้ยังมีจุดที่แก้วรู้สึกว่าทำได้ไม่ดีเลยนะ ก็คือในเรื่องของการจัดการ distortion นั่นเองนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพด้วยกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย มันจะมีอัตราการบิดเบี้ยวของตัวภาพเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ Lens Correction ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ยังเจออาการขอบโค้งได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ รวมไปถึงไม่ใช่แค่โค้งอย่างเดียวนะ สี่มุมของตัวภาพเนี่ยยังมีอาการ soft ตามขอบภาพให้เราเจอได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่แก้วรู้สึกว่า เขาน่าจะใช้ซอฟต์แวร์มาจัดการได้นะ แต่ณเวลานี้นะครับผ่านมาประมาณ 4 patch และกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยเป็นกล้องที่ถูกแก้ไขน้อยมากๆนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าเขาจะจัดการในส่วนนี้ยังไงนะ เรามาต่อกันที่ Low Light Photography หรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยกันบ้างนะครับ ใน iQOO 12 ตัวนี้เราสามารถใช้งาน Night Mode นะ ได้ในกล้องหลังทุกตัวเลยนะครับ รวมไปถึง Night Mode เนี่ยยังทำงานในระยะ Digital Zoom 10x ด้วยนะ แต่ว่าในเรื่องของคุณภาพไฟล์เนี่ยแก้วแนะนำนะครับว่าให้ใช้งานตามระยะ Optical ของตัวเลนส์จะได้คุณภาพไฟล์ที่ดีกว่านะ ลักษณะในการ process ไฟล์ภาพใน Night Mode เนี่ยจะค่อนข้างแข็งนะครับ ก็คือมีการเติม Sharpness มีการเติม Clarity เข้าไปค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ภาพที่สว่างแต่ว่าไม่แข็งจนเกินไปเนี่ย แก้วแนะนำว่าให้ถ่ายที่โหมด auto ปกติ แล้วก็ปล่อยตัวกล้องเนี่ยให้เขา process ให้เราเองจะดีกว่านะครับ รวมไปถึงก็ยังมีพวกซอฟต์แวร์ในการถ่ายแบบ long exposure ลากเส้นไฟต่างๆ ไปจนถึงการถ่ายภาพพระจันทร์ การถ่ายภาพดวงดาวเนี่ย ซอฟต์แวร์พวกนี้ยกมาจาก vivo X Series แบบเต็มๆเลยนะ ถือว่าในเรื่องของซอฟต์แวร์ในการถ่ายภาพช่วงกลางคืนเนี่ย iQOO ไม่กักเลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ RAW File Performance ใน iQOO 12 เครื่องนี้กันนะครับ เราสามารถถ่ายภาพด้วย RAW File นะ ได้ในกล้องหลังทุกตัวเลย โดยที่รูปแบบของตัว RAW File จะเป็น Sensor RAW นะครับ ไม่ใช่ Computational RAW นะ แล้วก็หลังจากที่แก้วได้ลองแล้วเนี่ย ลอง process ไฟล์ภาพมาสักประมาณ 40-50 รูปในแต่ละกล้องนะ อันนี้อย่าหาว่าอวยกันนะครับ แก้วรู้สึกว่ามันเป็น RAW ไฟล์ที่ process ง่ายมาก แล้วก็ขนาดของตัวไฟล์เนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะ ตัวไฟล์ตั้งต้นของเขาเนี่ย Dynamic Range เนี่ยกว้างเลยนะครับ แต่ว่า Noise เนี่ยไม่เยอะเลยนะ มีแค่ Luma Noise นิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับ เวลาที่เราเอามา process ทีหลังเนี่ย เอามาขุดรายละเอียดในส่วนไฮไลท์จะดึงกลับมาได้ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าในส่วน Shadow เนี่ย แก้วแนะนำนะครับว่าตอนถ่ายอ่ะให้เผื่อในเรื่องของ ISO ขึ้นไปสูงๆหน่อยเนาะ เพราะว่าในส่วน Shadow ถ้าเกิดเราขุดมาแบบจากที่มันมืดสนิทเลยเนี่ย บางทีมันจะมี noise มาด้วย แล้วก็พวกรายละเอียดในส่วนเงามันจะตามมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็คือขุดได้ไม่เยอะมากมายนักนะครับ ทีนี้ตัว raw file ในกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยมันก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับ raw file ในกล้องหลักแล้วก็ telephoto แล้วเนี่ย raw file ในกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยต้องใช้ประสบการณ์ในการ process เยอะนิดนึงเนาะ คนที่ไม่เคยแก้ perspective ของเลนส์ที่มันมี distortion เยอะๆมาก่อนเนี่ย ก็จะทำงานยากกับ raw file ในกล้อง Ultra Wide Angle นิดนึงนะครับ กล้องหน้าของ iQOO 12 เครื่องนี้จะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะครับ ระบบโฟกัสจะเป็นแบบ Fix Focus นะ ยังไม่มี Auto Focus มาให้นะครับ แล้วก็องศาในการรับภาพของเขาเนี่ย เอาจริงๆค่อนข้างแคบนะ อยู่ที่ประมาณ 28 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะ แต่ว่าเวลาที่ถ่ายออกมาแล้วเนี่ย ครั้งแรกที่แก้วได้ลองกล้องหน้านะ เฮ้ย มันเกินคาดอยู่นะ แก้ว่าถ้าเกิดเราเทียบในเรื่องของคุณภาพไฟล์ การทำ beauty แล้วก็การตัดขอบละลายฉากหลังเนี่ย ก็ดีพอๆกับพวกเรือธงที่ใช้กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ในปี 2022 ที่ผ่านมานี้นะครับ ในเรื่องของการทำ beauty การละลายฉากหลังเนี่ย ค่อนข้างจะไว้ใจได้เลยนะสำหรับสมาร์ทโฟนในสาย performance ตัวนี้นะครับ เสียดายจริงๆที่ไม่ให้ auto focus มาสักหน่อยเนาะ ตอนนี้ก็ได้เห็นภาพนิ่งจากกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยกันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาดูการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่านะ การถ่ายวิดีโอใน iQOO 12 เครื่องนี้นะครับ Resolution สูงสุดจะอยู่ที่ 8K 30 fps ในกล้องหลักนะ แล้วก็จะอยู่ที่ 4K 60 fps ในกล้องหลังทุกตัวเลยนะครับ Ultra Wide Angle ถ่ายได้ กล้องหลักถ่ายได้ กล้อง Telephoto 3x ก็ถ่ายได้นะครับ โดยที่ bitrate ของวิดีโอ 4K นะครับ จะอยู่ที่ 65 Megabit per sec ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะ เมื่อเทียบกับไฟล์ 4K จากสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ตัวเลขไม่ใช่ทุกอย่างนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อไฟล์ของเขาอ่ะมันมีการ process มาค่อนข้างหนักมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม sharpness การทำ noise reduction ค่อนข้างหนักเนาะ จนทำให้ในบางสภาพแสงเนี่ยรายละเอียดของพวกส่วน texture ที่เราถ่ายมาเนี่ย มันถูกเกลี่ยออกไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ยังดีนะในเรื่องของ Dynamic Range แล้วก็ Auto Focus ในโหมดวิดีโอเนี่ยยังทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการกันสั่นวิดีโอนะ ถ้าเป็นกล้องหลักเป็นกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย แกว่าโอเคและพอๆกับพวก Galaxy S23 FE นะ แต่ว่าในกล้อง Telephoto 3x เนี่ย เวลาที่เรา pan ไป pan มาหรือว่าใช้กล้อง 3x ในการเดินถ่ายเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่ใครที่เป็นมือโปรหรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์ในการถ่ายวิดีโอแบบเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเนี่ย คือมันอาจจะแบบไม่ได้ใช้งานง่ายขนาดนั้นใช้คำนี้ละกันนะครับ มันยังมีอาการสะดุดสะดุดให้เราเห็นได้อยู่บ้างนะ มาปิดท้ายกันด้วยวิดีโอในกล้องหน้ากันบ้างนะครับ แน่นอนว่า Full HD 30 เฟรมอีกแล้วนะครับ เพิ่มเติมก็คือเปิด Beauty Mode เปิดวิดีโอละลายฉากหลังได้ แล้วความละเอียดไม่ลดลงนะ อันนี้ก็พอที่จะทดแทนกันไปได้บ้างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ซื้อสมาร์ทโฟนในสาย performance เนี่ย แก้ว่าไม่ได้ใช้กล้องหน้าอะไรกันเยอะหรอก แค่พอให้มันถ่ายออกมาดูดีก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ วิดีโอที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นวิดีโอที่แก้วถ่ายด้วยกล้องหน้าของ iQOO 12 นะ ที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมนะครับ ทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบ Resolution Full HD 30 เฟรมอีกแล้วเหรอ แต่ว่าลองสังเกตดีๆ ดูออกยัง สิ่งที่มันพิเศษใน iQOO 12 กล้องหน้าสำหรับวิดีโอนะครับ ก็คือเราเปิด Beauty Mode แล้วก็เปิดโหมดละลายฉากหลังเนี่ย พร้อมกันไปได้ด้วยทุกคนเห็นปะ โคตรเจ๋ง <laughs> คือถ่าย 4K ไม่ได้อันนี้แก้วแบบไม่ติดเลยถ้ามันทำได้ขนาดนี้ เพราะทุกคนดูดิ การเบลอฉากหลังของเขาอะ คือมันกริบมาก เห็นปะ เม็ด bokeh ด้านหลังอย่างสวย แล้วก็พวกการตัดขอบพวกนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ รวมไปถึง Beauty Mode ที่เขาทำมาให้เราเนี่ย สามารถจะแบบเกลี่ยผิวได้ค่อนข้างเป็นธรรมชาติทีเดียวนะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนเห็นปะข้างหลังเนี่ยคือดวงอาทิตย์ที่แดดแรงเปรี้ยงๆเลยนะ แต่ว่ากล้องหน้าย้อนแสงตัวนี้ Dynamic Range กว้างเพียงพอที่น่าจะไม่มืด แล้วก็ไม่ได้ทำให้ฉากหลังอ่ะแสงมัน dim ลงไปจนรายละเอียดมันหายด้วยนะครับ เห็นปะ คือในข้อที่คนจะติอ่ะ มันก็มีข้อดีที่แบบดีเวอร์ๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ คือถ้าใครรู้สึกว่า resolution Full HD มันเหลือๆแล้วเนี่ย ก็ตัวนี้ดีมากๆนะครับ แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ 4K อ่ะ ทุกคนอย่าลืมนะ ว่า iQOO 12 เนี่ย มันคือมือถือเล่นเกมปะ <laughs> คือมันให้กล้องหน้ามาขนาดนี้แค่ก็ไม่รู้จะติอะไรมันแล้วครับ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว iQOO 12 เครื่องนี้นั่นเองนะสำหรับราคาค่าตัวของน้องเขาเนี่ยจะมีให้เลือกซื้อแค่ 1 สเปคเท่านั้นนะครับ ก็คือ RAM 16 GB Storage 512 GB นะ ราคาจะอยู่ที่ 27,990 บาทนะครับ แต่ว่ามีสีให้เลือก 2 สีแบบที่แก้วบอกไปก่อนหน้านี้เนาะอยู่บ้านเล่นเกมสนุกออกไปข้างนอกก็ถ่ายภาพได้สนุกไม่แพ้กับเรือธงรุ่นอื่นๆในตลาดเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยนะ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้ สวัสดีครับ